โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัด ID กันนั่นเองนะผมก็มาจัด ID ในเว็บVIP Store Shop นะครับทุกคนก็ นี่ก็เป็นการจัด ID ครั้งแรกของผมนั่นเองนะผมก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับทุกคน ก็ก่อนอื่นผมก็มีโค้ดมาแจกทุกคนนั่นเองนะก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดเลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสโค้ดตามผมนั่นเองนะ VIP KN แล้วก็2นั่นเองนะครับผมก็กดตรวจสอบการทำรายการได้เลยนะผม โอเคนะครับได้โค้ดสำเร็จแล้วผมก็ได้มา6 บาทครับ ทุกคนได้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นั่นเองนะเดี๋ยวเข้าดูที่บัญชีว่าเข้าหรือเปล่า โอเคนะทุกคนก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะจัด ID งบน้อยก่อนแล้วกันนะทุกคนก็ มันจะมีงบ99 กับงบ 69นั่นเองเดี๋ยวเราจะ จัดเป็นนักแข่งนะครับวันนี้ นี่เลย69นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเติมเงินกันก่อนนะผมก็ตั้งแต่นี้เนี่ยเติมเงินก็เติมได้ทางแบบช่องทางนี้เลยนะทุกคน ส่วนคนที่เติมไม่เป็นเนี่ยเขาจะมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ทางด้านล่างนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเงินก่อนนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผม69 point นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปจัด ID กันเลยนะครับผมก็ ไม่มีรอกันเลยดีกว่าครับที่เราจะจัดกันก็เป็น ID นักแข่งนะผมก็ มีโอกาสลุ้นรับของ EVO นะครับผมคือเลเวล7นะครับผมก็หมัด 4-6 หมัดนะครับผมก็จะสุ่มได้นะครับ ไอ ของ EVO กับปืน7อาจจะมีโอกาสได้นะครับทุกคนก็กดซื้อสินค้าไปเลยแล้วกันนะ ซื้อสินค้าสำเร็จแล้วทุกคน รอสักครู่หนึ่งนะเน็ตผมช้า โอเคแล้วมา ซื้อยินดีด้วยคนได้รับ ID นักแข่งนะครับทุกคน เป็นอีเมล Facebook นะเขาเขียนว่า FB อยู่ข้างหน้านะครับตรง VIP เป็นอีเมลของทางร้านนะก็เป็น password นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่า ID นักแข่งของเรามีอะไรกันบ้างนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน ID นักแข่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็จะมีเป็นท่า ปล่อยคลื่นพลังนั่นเองครับ นี่เลยครับ แล้วก็มี ท่าขี่รถนะครับตรง ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีอีกท่าหนึ่งในท่าปิ้งย่างนะครับผม โอเคผมอาจจะไม่ได้กดดูทั้งหมดนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับผม ใครที่สนใจ ID ประมาณนี้ก็ลองไปจัดกันดูได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลานะครับบ๊ายบายครับ